เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่เพียงน้อยสายน้องนงบัสโกสุคนนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาพอกันในช่วงยามมื้อเช้านะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแอดสีเอานำเสนอในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเลขมาครบ2ตัวบนนะครับเนาะ2ตัวบนไม่เกี่ยวกับ3ตัวบนนะครับเนาะ2ตัวบนก็คือหลัก10กับหลักหน่วยนะครับผมเลข4ตัวนี้นะครับผมเดินมานะครับผมก็มากกว่า10งวดนะครับเพื่อนๆเฮาก็สีมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขเพราะว่าเลขสูตรนี้มาครบ2ตัวบนนะครับมา2ตัวบนทุกงวดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในตำแหน่งที่เฮาประมวลผลแอดเดดอาจจะ2เล็กน้อยนะครับเนาะใส่หลักแสน2ครั้งนะครับ2 2เป็น4นะครับผมแล้วก็ใส่หลัก แสน2ครั้งนะครับผมแล้วเพื่อนๆก็ว่ามันโตน้อยเนาะก็เอาปากกาเขียนเนี่ยครับเนาะแล้วก็หลักหมื่น2ครั้ง99เป็น8นะครับผมแล้วก็หลักร้อย3ครั้ง4 3 12ได้2นะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่2 2ครั้ง8 8เป็น6ได้6นะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยครั้งที่4ก็คือเลข6 2เทีย6 6เป็น2นะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4เลข4 4 4เป็น8 2เทียเนาะแล้วก็บวก1คงที่นะครับเพื่อนเนาะเลขตำแหน่งนี้เราก็บวกกันเลยนะครับเนาะบวกกันเลย4บวก4บวก8เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก2ได้2 2บวก8ก็เป็น0 0บวก1ก็ได้1ได้1นะครับ1ตัวนี้ค่าคงที่ตัวนี้ก็บวก1นะครับเนาะ1บวก1ก็สิได้2นะครับเนาะ1บวก1ได้2 2บวก2ก็สิได้4นะครับ4บวก3เป็น7นะครับจะบวก1นะครับบวก1บวก2บวก3นะครับ1 2 3ไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเลี้ยวบานที่ผลการออกนะครับได้1 2ได้1 1 2 4 7เลขออก4 1 7นะครับงวดนี้มา3ตัวเลยแต่เราจับไปที่2ตัวบนเท่านั้นนะครับเนาะก็ไปที่คู่17นี่ครับ17งวดต่อมานะครับ9025นะครับเนาะเลขออก652ก็ไปที่คู่52นี่ครับเนาะ52แล้วก็งวดต่อมานะครับได้7803นะครับ7803ก็ไปที่873นี่ครับก็ไปที่คู่73นะครับ73นี่เนาะนะครับผมนี่ครับไปที่คู่73แล้วก็งวดต่อมานะครับผม ได้ไปที่7803นะครับแล้วก็เลขออก907นะครับเนาะไปที่คู่07นะครับเนาะ07ถ้าเลข4ตัวนี้นะครับเพื่อนๆถ้าจับคู่กันมันจะได้12คู่นะครับเนาะจะได้12คู่อย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆเฮากะสิเอาไปเทียบใส่กับเลขหลักสิบหลักหน่วยของเฮานะครับเพื่อที่จะแยกแล้วก็จับตัวเด่นนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมในตัวนี้นะครับเฮาจะไปแยกแล้วเฮาก็จับ ตัวเด่นแล้วก็ฟันธงนะครับเนาะนะครับเผื่อว่าความน่าจะเป็นได้มากน้อยนะครับเพื่อนๆขนาดใดแต่ว่าเลขที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องก็น่าจะเป็นไปได้สูงมากนะครับเนาะนะครับผมในงวดนี้ได้0136นะครับ0136เลขออก906ก็ไปที่คู่06นี่เนาะนะครับเพื่อนๆไปที่คู่06แล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนๆได้8914นะครับเลขออก019นะครับไปที่คู่19นะครับเนาะ19นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับประมวลผลได้7803นะครับเลขออก903ไปที่คู่03นะครับ03นี่เนาะงวดต่อมา6792นะครับเลขออก272ไปที่คู่72นะครับเนาะ72นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับ ประมวลผลแล้วนะครับได้1247นะครับแล้วเลขออก872ก็ไปที่คู่72ตัวเก่านะครับ72ตัวเก่าแล้วก็งวดต่อมานะครับได้9025นะครับเนาะเลขออก605ไปที่คู่05นี่ครับเนาะเลขสูตรนี้กำลังเดินนะครับเนาะกำลังเดินนะครับผมงวดนี้ก็เป็นโอกาสของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะแล้วเลขงวดนี้นะครับความน่าจะเป็นได้มากเพราะว่าเลขมันเข้ากันหลายสูตรมากนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับถ้าเข้ากันแบบนี้เราก็มั่นใจได้ว่าเลขก็น่าจะมานะครับผม3ตัวตรงงวดนี้จะเป็นไปได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮาก็ล่อรุ่นอยู่นะครับเพราะว่าห่างเหินมานานแล้วนะครับสำหรับ3ตัวบนตรงของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ2ปีที่ผ่านมาถูกครั้งเดียวคือ171นะครับเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ถูกเลยนะครับเนาะ3ตัวตรงของเราหายไปนานมากนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับผมเฮาประมวลผลออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะได้ไปที่7803นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับ7803นี่สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับตำแหน่งที่เฮาออกมาประมวลผลนะครับเพื่อนๆเนาะเฮากลับไปที่นะครับหลักหมื่น2ครั้งนะครับหลักหมื่นคือเลข9นะครับ9นะครับ99ก็เป็น8นะครับเนาะแล้วก็หลักแสนนะครับหลักแสน2ครั้ง99เป็น8นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลักหมื่น2ครั้งหลักหมื่นคือเลข2นะครับ2 2เป็น4ได้4นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลักร้อย3ครั้งหลักร้อยก็คือเลข6นะครับ6 3ครั้งเป็น18ได้8นะครับเนาะวาง8นะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่2นะครับ2ครั้งหลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข8ตัวนี้นะครับ8 8เป็น6ได้6นะครับเนาะได้6นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่4 2ครั้ง หลักร้อยครั้งที่4คือเลข4นะครับ4 4เป็น8นะครับได้8วาง8นะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่4 2ครั้งหลักหน่วยคือเลข1นะครับเนาะ2เทียก็เป็น2 1 1เป็น2นะครับได้2นะครับแล้วก็บวก1คงที่ตัวนี้นะครับเนาะในตำแหน่งนี้เท่ากับบวกกันไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมกระบวกกันไปเลย8บวก4เป็น2นะครับ2บวก8เป็น0นะครับผมเนาะ0บวก6ก็ได้6นะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะกับ0บวก6ก็ได้6นะครับ6บวก8ได้4นะครับ4บวก2เป็น6นะครับ6บวก1เป็น7เนาะนะครับผมได้7นะครับ7แล้วก็บวก1ก็เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก3ได้3จะได้7803นะครับ7803ในเลข มาครบ2ตัวบนในสูตรนี้นะครับเนาะได้7803นะครับเนาะถ้า7803นะครับถ้าเอาไปจับคู่กันมันจะได้12คู่นะครับเพื่อนๆเนาะแต่ในกรณีนะครับเพื่อนๆเราก็จะเทียบชนนะครับเนาะนะครับผมในเลขนะครับผมที่เฮาจับคู่ให้เพื่อนๆนะครับผมในตัวนี้เนาะนะครับผมที่เฮาจับคู่ให้เพื่อนๆก็คือนี่ครับเนาะหลัก10นะครับหลัก10ไปที่ตัวนี้ครับหลัก10ก็คือ012หลักหน่วย468นะครับเนาะ468นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบ้านที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเลขในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเฮาเสียวมาเทียบใส่กับเลขมาครบ2ตารางเนาะมันก็ได้ไปที่นะครับผม7803นะครับเนาะได้ไปที่7803นะครับ7นะครับ8 0 3นะครับ7803นี่นะครับเนาะนี่นะครับเลข4ตัวนี้นะครับมาครบ2ตัวบนเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขตัวนี้เนาะ เลขตัวนี้นะครับเลขตัวนี้นะครับเลข0ตัวนี้นะครับมันจะไปชนหลัก10ตัวนี้นะครับ ชนหลัก10ตัวนี้นะครับเลข0เลข0ตัวนี้จะมาชนหลัก10นะเพราะฉะนั้นนะครับผมหลัก10ของเราก็จะยืน0นะครับเนาะยืน0นะครับเพื่อนๆเนาะยืน0ตัวนี้นะครับเลี้ยวบานที่นี่ตัวที่ตัวนี้นะครับเนาะมันจะมี7นะครับ8 3 7 8 3นะครับอยู่ในนี้นะครับมีแต่8นะครับมันก็จะชน8นะครับ ชน8นะครับเพื่อนนะ ชน8นะครับ0ชนหลัก10 8ชนหลักหน่วยนะครับเนาะ แต่นะครับเพื่อนๆเนาะเลขสูตรนี้นะครับถ้าหลัก10นะครับมันเป็นเลขคู่หลักหน่วยมันก็เป็นเลขคู่นี้มันก็มายากมันจะมาคู่คู่นี้ยากมากนะครับเนาะเพราะว่าในสถิติที่การเดินของตัวเลขนั้นมันบอคอยมากนะครับมันมีอยู่งวดเดียวที่มา06นอกจากนั้นมันก็มา07 05 03นะครับ05 03 07นะครับเนาะนะครับผมที่เดินมาคู่กับเลข0นี่นะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลข3กับเลข7 2ตัวนี้นะครับเนาะเลข3กับเลข7 2ตัวนี้นะครับผมตัวไหนจะเข้าวินหรือว่าตัวไหนเฮาสิเพิ่มนะครับให้เป็นนะครับผม04 06 07 08 03แต่ว่า2ตัวนี้จะเลือกเอา1ตัวนะครับเนาะจะเลือกเอา1ตัวอยู่ในนี้นะครับเนาะนะครับเพราะว่าเพื่อให้มีตัวเลขคี่อยู่บ้างนะครับเนาะในตัวนี้เพื่อกันนะครับเนาะ กันที่มันสี่หลุดนะครับเนาะเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับเลขคู่กับเลขคู่ไม่ค่อยมาด้วยกันนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมในระหว่าง0กับ3นี่นะครับ เราจะเลือกเอาเป็นตัวกันเพียง1ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อบ่ให้มันหลายนะครับเนาะเพื่อไม่ให้มันเยอะเพราะเฮาสิให้ไปเพียง4คู่เท่านั้นนะครับเนาะ0 4นะครับแล้วก็0 6 0 8แล้วก็7กับ3เลือกเอา1ตัวเดี๋ยวนะครับผมในคลิปต่อไปเฮาสิมาลงเลขหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้คือหลักสูตรเก่าของเราที่เป็น5ตัว5สูตรเฮายังบ่ทันลงให้เพื่อนๆนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆก็คือสูตรนี้นะครับเนาะคือสูตรนี้เป็นสูตร6ตัวนะครับเป็นสูตรที่เราใส่ทุกงวดนะครับเนาะเราใช้ทุกงวดแต่ว่านะครับเพื่อนๆสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่เรานำเสนอให้เพื่อนๆในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเราก็จับไปที่5 7 4นี่นะครับเนาะ5 7 4ก็เลขหาไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะนี่นะครับผมตัวที่มาเยอะกว่าเขาเพื่อนก็คือ5 7 4นี่นะครับเนาะนะครับผมตัว5นี่เป็นตัวรองนะครับแต่มันมาชนตัวนี้นะครับเนาะมันมาชนเลขตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวรองมักจะมานะครับตัวนี้มักจะมาตัวรองแล้วก็มาชนเลขเด่นตัวนี้เราก็เลยจับ3ตัว5 7 4แล้วหลังๆมาเขาก็เลยมาจับ5 7 9เพราะว่ามันจะไปที่เลขคี่นั่นเองนะครับเนาะเฮาก็เลยจับที่579นี่นะครับเนาะเราจับ579เนี่ยครับเนาะแต่ว่าเฮาติ๊ก4ไว้ดีอยู่แต่สุดท้ายเราไม่เอานะครับเฮาก็เอา579นะครับสวยงามนะครับเนาะในเลขสูตรนี้แล้ววันที่เฮาสิมาเบิ่งในสูตรนี้นะครับในคลิปต่อไปเนาะเฮาสิมาเบิ่งสูตรนี้ว่าสูตรนี้มันจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับมันจะเด่นไปที่ตัวใดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัญหาของเราเกิดขึ้นคือเลขมันมาเลขที่เป็นเลขคี่นี้นะครับเนาะคือปัญหามันก็คือมันเลขคู่กับเลขคู่มาด้วยกันยากนะครับเนาะเฮาสิมาวิเคราะห์ตัวนี้นะครับเนาะวิเคราะห์ตัวนี้ก็คือเลขคู่คือเลข0นี่นะครับเนาะในตัวนี้นะครับ780นี่นะครับ เลข8ชนนะครับผมเลข0ชนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขหลักสิบของเรานี่ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับยื่นนะครับเนาะแล้วบานที่ในตัวนี้นะครับเนาะในตัวนี้นะครับตัวที่มันเข้าแต้มมันก็สิมีอยู่นะครับเนาะมันก็จะมีอยู่เข้าแต้มนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้บ้านที่นี่นะครับถ้าเป็นนะครับ2ตัวนี้นะครับให้เป็นเลขคี่บ้างนะครับเนาะเพื่อเป็นตัวกันนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะเพื่อเป็นตัวกันให้มีเลขคี่นะครับประกอบอยู่ตรงนี้เพราะว่าตัวนี้มันก็มีเลขคู่เลขคี่แต่ว่าตัวนี้มีแต่เลขคู่นะครับเนาะแต่คู่กับคู่นั้นก็ยากนะครับเนาะยากนะครับเพราะว่าตัวนี้มันชนเพียงตัวเดียวนะครับเนาะคือเลข0นี่ก็ยืนเพราะว่าเฮ้า จับในหลายสูตรนะครับผมก็เลข0ก็เด่นนะครับเด่นในหลัก10นะครับเนาะนะครับผมแล้วกับตัวนี้นะครับในหลักหน่วยนี้นะครับผมเดี๋ยวเฮาสีจังคอยสีมา ลงตัวนี้ให้เพื่อนๆนะครับในเลขหลักหน่วยนะครับเนาะในเลขหลักหน่วย หาสูตรเก่าของเฮานะครับเฮายังบ่ทันเอามาเทียบเพียงแต่เฮาลงไปเพียงแต่หลักหน่วยสูตรใหม่นะครับเนาะ คือตัวนี้นะครับหลักหน่วยสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆในตัวนี้เนาะ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆในงวดนี้นะครับผมเราจะครอบคลุมทั้งหมดเพราะว่าเพื่อกันพลาดนั่นเองนะครับเนาะกันพลาดเพราะว่าเฮานะครับเพื่อว่างวดนี้มีโอกาสที่จะได้3ตัวบนตรงหรือไม่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเฮากาสีจับให้ได้นะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับเนาะความน่าจะเป็นได้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับคือสูตรใหม่แต่ว่าสูตรที่เอามาคู่กันในงวดที่ผ่านมานั้นเฮาก็ยังบ่ทันเอามาใส่นะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเฮาจังสิมาลงให้เพื่อนๆนะครับเนาะแล้วก็จับตัวเด่นในหลักหน่วยนะครับฟันธงชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเนาะฟันธงชุดเดียวแล้วก็เป็นตัวรองอยู่ประมาณ2คู่หรือ3คู่นะครับเนาะเอานะครับผมเลขของเฮามาดีเพราะว่ามันเข้ากันหลายสูตรความน่าจะเป็นไปได้สูงมากนะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้นะครับผมเฮากะเอาเลขตัวนี้ไม่เพื่อนๆนะครับเนาะอันนี้คือมาครบ2ตัวบนได้7803นี่นะครับเนาะโอเคเลยนะครับเนาะมันเข้าก็เลขเข้านั่นเองนะครับเข้า2ตัวเลย08นะครับ08นะครับเนาะนะครับผมแต่ว่าเลขบน08ยังไม่ออกนะครับ <laughs> ยังไม่เคยออกหรือจะมางวดนี้หรือจะมางวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็จะเด่นไปที่08นะครับ908เป็นไปได้หรือไม่แต่ว่าถ้า908นะครับแต้มไม่มีนะครับไม่มีแต้ม7นะครับอยู่นี่นะครับไม่มีแต้ม7ไม่เข้าแต้มนะครับเนาะ908นี่ไม่เข้าแต้มนะครับเนาะ นะครับผม9 9นี่ตัวนี้เนาะโอ้ยพี่ตัวพี่บ่ได้แทนนะครับเนาะเข้าแต้มสินะครับทำไมจะมาเข้าแต้มนี่นะครับแต้ม7นะครับเนาะนี่นะครับ908เข้าแต้ม7นะครับอันนี้ตัวนี้นะครับ604เข้าแต้ม0 606เข้าแต้ม2 608ไม่เข้าแต้มเลยครับ608ไม่เข้าแต้มแต่ว่ามันจะไปเข้าที่908นะครับ908 704นะครับนี่นะครับเนาะมันจะมีอยู่9คู่นี่เราจะจับฟันธงเพียงชุดเดียวนะครับเนาะนะครับผมในเลขชุดนี้ก็จะมาตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับมันจะมา08นี่แหละนะครับ08แต่ว่าหลัก10นี่นะครับผมในหลักตัวนี้นะครับมันก็ไปชนกับตัวอันวิ่งบนตัวเดียวแต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดทั้ง3สูตรเลยอันนี้เพื่อนๆอยากได้สูตรเฮาก็เลยลงให้นะครับเนาะลงให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็มาครบ2ตัวบนของเรานี่นะครับเนาะนี่ครับเลข0ยืน0มันก็บ่ยากนะครับ03 07 08ไม่เท่านี้นะครับ03 07 08นะครับ นี่นะครับอยู่ในนี้นะครับเนาะมันจะอยู่ในนี้แหละนะครับผมในเลขตัวนี้นะครับเนาะมาครบ2ตัวบนถ้าจับคู่สิได้12คู่นะครับก็สิเป็น7 8 7 7 8 7 0 7 3 8 7 8 0 8 3 0 7 0 8 0 3 3 7 3 8 3 0นะครับเพื่อนๆมันจะอยู่ใน12คู่นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดซีเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งเลขหลักหน่วยแล้วก็จับตัวนี้นะครับว่าในเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะจะเด่นไปที่หลักหน่วยที่ตัวใดแน่ๆนะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้นะครับผมตัวใดจะเข้าวินแล้วก็ตัวใดสีมาแท้ๆนะครับเนาะเราก็จะให้เป็นตัวรองตัวเด่นตัวรองนะครับเนาะนะครับผมก็จะมีอยู่ใน2ตัวนี้ที่มันจะนะครับเป็นไปได้เพราะว่าในหลักหน่วยของเฮานั้นเฮาก็ได้เสิร์ฟเบิ่งแจ็คหน่อยแล้วมันก็จะเด่นไปที่นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นเลข7นะครับเนาะ7นี่นะครับแต่ว่า3นี่ไม่มาเลยนะครับ3ไม่มาเลยมาครับมันจะเอียงมาทางนี้ตัวนี้จะไม่ค่อยเด่นนะครับเนาะนะครับผมตัวนี้จะเด่นมากกว่านะครับผมในสูตรหลักหน่วยของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังคอยมาเบิ่งในคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็จะจับพยายามจับให้มันได้3ตัวตรงนั่นแหละนะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมา0หาของเฮาก็มาดีนะครับเนาะนะครับหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยของเฮาก็มาเหมือนกันนะครับในหลักร้อยของเฮาสูตรหลักของเฮามันหาตัวแล้วมันก็มา6นะครับ605ก็มาแต่ว่าเฮาบ่ทันได้มีสูตรเทียวมาเทียบเพื่อว่าให้มันหน่อยตัวลงเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮ็ดกระเสียวไว้เพียงสำนีจับเทียบให้เพื่อนๆเบิ่งเรียบร้อยอันนี้ก็คือเลขมาครบ2ตัวบนนะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากระสิจับตัวเด่นนะครับผมจนได้ตัวที่เด่นที่สุดละเฮาจังควายสีมาฟันธงให้เพื่อนนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแอดสิเอาไว้เพียงสำนีนะครับเนาะนะครับผม เอาสำหรับรายชื่อของเพื่อนนะครับผมยังไม่เรียบร้อยเอาเดี๋ยวครับมันก็มายิ้มมายอมมันก็ยังหน่อยเดี๋ยวเราก็จะมาสีมาอ่านนะครับผมให้มันได้หลายๆสักก้อยสักก้อนเฮาจังสีอ่านให้เพื่อนๆเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะเอาครับเพื่อนๆก็ได้ร่วมทำบุญเข้ามานะครับผมได้ตลอดเวลาเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิอ่านให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปนั่นละนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวให้รวบรวมจักหน่อยก่อนนะครับเนาะอันนี้ก็คือบัญชีนะครับเนาะบัญชีนะครับเพื่อนๆ ตามนี้เลยนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวเรียบเรียงให้เพื่อนๆนะครับผมแล้วก็อ่านรอบเดียวเลยนะครับเนาะอ่านรอบเดียวเลยนะครับเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็ที่เป็นหมายเลขนะครับ629719897 นะครับธนาคารทหารไทยธนชาติ TTB นะครับสมศักดิ์ทวีทรัพย์นะครับเนาะนะครับแล้วก็นะครับผมเบอร์โทรของแอดก็0630276158 เข้าไลน์ได้ด้วยนะครับเนาะเบอร์ไลน์นะครับผมเข้าไลน์โดยเบอร์โทรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแอดกระเสียวไว้เพียงสำนี้ล้านเพื่อนไปเลยนะครับอยู่นี่ไม่แห้งแก้มแดงองตองเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆกะสิลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ